สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC in Love Official ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC in Love ด้วยนะครับ
โอ้ยเสียง พี่พลอย
ได้ว่าจาน ข่อยซื้อ12มาข่อยซื้อวันเกิดเด็กน้อยนี่ ออก13มา 31มา
ดึงผมกันแล้วดิ สระผมสระผม อ่ะสระผมสระผม อ่ะรักกันรักกันรักกัน รักกัน รักกัน นาน นาน โอ้โห โอ้โห พี่พลอย พี่พลอย พลอยจ๋า ทำอะไรลูกหนูจะเล่นสนุกเกอร์เหรอ เออ เอา เออ เอามาแล้ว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  สิง สิงมาแล้ว เอาเล่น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 เอา โอ้ยผู้ใดตูด <laughs> โอ้ยไม่แถม โอ้ย ไม่ใช่แค่เสียงนะคะ กลิ่นก็มา เอา เล่น
อย่าเหตุอย่าเหตุ โอ้ย มันเป็นเพราะ ยังไง มันจะ
เราว่าเลขออก 817 7 8
วิ่งก็ฟิน ช่วยหน่ะช่วยหน่ะเอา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 ช่วยกัน
แค่เทียนึง
ช่วยกัน
หมดไหมล่ะ
เสียงแม่ หน้า หน้าไว้ขนาดวะ หน้าไว้ขนาดวะ หน้าไว้ขนาดวะ